สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ โอ้โห วันนี้ผมมาทำแผนสายมากๆนะครับผม มาครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้นะครับ มาดูแผนวันนี้กันหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ แนวรับสำคัญนะครับ ของวันนี้นะครับ ผมยกไปที่แนวรับเลยนะครับ แนวรับสำคัญนะลงมานะครับ ผมมองไว้ที่ สี่ศูนย์สองห้า ถึง สี่ศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็นโซน Order Block ของ เอส สี่ นะครับผม ลึกลงมาหน่อยนะครับ แนวรับลึกมาหน่อยครับ เป็น Master Bar Zone นะครับ เป็น Master Bar Zone นะครับ โซนนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ นะครับ ยกไปให้เขานะครับ อยู่ที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ถึง สี่เก้าเก้าห้า นะครับ โซนนี้เป็นโซนใหญ่นะครับ เป็นแนวรับสำคัญมากๆนะครับ ต่อไปครับ มาดูแนวต้านสำคัญของวันนี้ครับ แนวต้านสำคัญของวันนี้นะครับ อยู่ที่ปัจจุบันเลยนะครับ สี่หนึ่งหกเก้า ถึง สี่หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ โซนนี้โซน sell นะครับ ผมจะเข้า sell ตรงนี้นะครับ แนวต้านสำคัญอีกต้านหนึ่งคือลึกมาเลยนะครับ เป็น master bar สุดท้ายครับ สี่สองหกเจ็ด ถึง สี่สองเจ็ดห้า โซน master bar ค่อนข้างจะแข็งนะครับ แต่เดี๋ยวผมแถมให้อีกโซนแล้วกันก่อนถึง master bar ใหญ่นะครับ นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้มาผมมารอตรงนี้อีกรอบครับ มารอสุดท้ายตรงนี้ครับ สี่ศูนย์ นะครับ สี่ศูนย์สามสามหนึ่ง นะครับ อ่า ถึงเป็น order block ด้วยครับ สี่ศูนย์ อ่า ตรงนี้เลย สามหนึ่ง นะครับ สามหนึ่ง สามหก อ่า สามหนึ่ง สามห้า นะครับ โซนนี้ก็เอาไว้ซิ่งกัน เออ นะครับ ด้วยแรงนะครับ ด้วยแรงจาก day เมื่อวานนะครับ เปิดตลาดมานะครับ ด้วยแรง day เมื่อวานนะครับ เปิดแท่งเขียวมาสวยมากครับ แล้วก็เกิด พี เอ นะครับ ฝั่ง ฝั่ง day นะครับ ค่อนข้างจะแรงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ซึมๆไปเรื่อยขนาดข่าวไม่มีนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะย่อบายนะครับ วันนี้ยังไงผมก็ย่อบายและตรงนี้มันเป็น CHoCH ขึ้นมานะครับ พอ CHoCH ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะย่อ buy ตรงนี้นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ โซนซิ่งเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองขึ้นนะครับ วันนี้ผมมองขึ้นนะ โอเค ส่วนโซนซิ่งนะครับ มาโซนซิ่งนะครับ ไปดักรอที่ sell นะครับ สี่หนึ่งหกแปด นะครับ สี่หนึ่งเจ็ดสี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งย่อ buy นะครับ อ่า ผมเอาตรงนี้เลยนะครับ เอาปัจจุบันเลยนะครับ เบสนี้เลยนะครับ เบสนี้ก็คือ สี่ อ่าเดี๋ยวผมลบใหม่กันเบสนี้ก็คือ นี่ครับ สองศูนย์เออสองศูนย์หนึ่งแปดประมาณนี้นะครับสองศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนี่ครับ นี่โซนซิ่งนะครับย่อมาถึงนี้แล้วก็เราก็ buy นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงจุดนะครับ พยายามไม่ต้องเข้านะครับเล่นตามแผนนี้นะครับ โอเคครับใครที่ ไม่มีโซนเป็นของตัวเองอยากจะตีโซนเป็นนะครับทักแอดมินเรามานะครับแอดมินเรารออยู่นะครับ Smart Profit Academy หรือ SPA นะครับเรามีสอนนะครับตั้งแต่ศูนย์นะครับ ถึงสู่เซียนเลยละกัน นะครับใครที่ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับไม่รู้เริ่มต้นยังไงก็ทักทายกันมานะครับผมก็วันนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy SPA บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbarzone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง ดี ซี ทุกวัน เราจะไปสอนการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ แอท เอ็กซ์ เอ ยู เอส พี เอ เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy